สบายดีพี่น้องกะทักทายสบายดีเด้อ FC เบิร์ดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับ
สบายดีบอกนั่ง
ครอบครัว มายอมมาแยม นี่
ครอบครัวสาวนางเนาะ
สบายดียายหน่อย
ครอบครัวสาวนางน้องลูกจันทน์นี่
มาพี่มาสบายดีพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับครอบครัวสาวนางคือเก่าพี่น้องคึกคักอีกคือเก่านะพี่น้องเฮิงแล้วบ่ได้คึกคัก
พี่น้อง มื้อนี้
บุญไหว้
มีหยังล่ะ
ก็
ค่ะ
คึกคักหยังล่ะ
มื้อนี้เป็นมื้
คนมั่งคึกคัก
อสุดท้ายของงานบุญประเพณีเนาะประเพณี บุญ เดือนเก้าเนาะ บุญเดือนเก้าและบุญห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นมื้อตักบาตรหยาดน้ำเนาะมื้อสุดท้ายของบุญพี่น้องเนาะก็เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เฮาหลังจากที่เฮาไปตักบาตรหยาดน้ำมาเนาะเฮาก็พากันมาเฮ็ดอัน
อันนี้พอ
พันข้าวปุ้นกินเนาะพี่น้องเนาะ
ในงานก็ วัดดีเนี่ยไปได้
กินพันข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะกินพันข้าวปุ้นอยู่เฮือนนี่แหละ
ป้าก่อนก่อนเนาะ
โอ้
สาวนางเพิ่นอัน
ใส่ผักพุ่นเด้อจะกินกับผักบ่พอบ่
ซื้อ
นั่งลงได้ดิครับ
อะ
สบายดีท่านผู้ชมพี่น้องหมดทุกคนให้ได้กินแนวนี้
จะเอาตัวผิดจ้ะ ถือเอา
สาวนางเพิ่นคั่วซี้นเนาะกับน้องรัดเฮ็ดอันนี้เนาะ
เรื่อยๆเด้อมากินน้ำลูกน้ำลาน
เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดหยังนี่แหละกินเนาะกินพันว่าซั่นซะ
เห็ดเมียง
เมียงเออแม่นแหละเมียงเนาะ มีผัก ผักไห้ ผักไห้แล้วก็กะหล่ำบ่
ใส่
สาวนางอยากกินป้าแต่บ่มีเงินซื้อเอางบสำนีก่อนนะพี่น้องขัวหมูกับเจียวไข่พี่น้อง
กับผักคุชี เป่าแน่กับผักคุชี
หมูซี้นซื้อมาอันเฮ็ดอันนี้ของกินเขาวัดงานบุญอิหยังนี่แหละพี่น้องเนาะหมู่บ้าน เบิ่งๆขอซิมเบิ่งแจ่วนี่พี่น้อง
ใส่ผักน้ำไหนบ่เฮ็ดเพื่อใส่ผักใส่กระปุกน้ำ
ได้แล้วแม่ละแม่ไก่
หวานพี่น้อง หวานจ้วยจ้วย
ไปแล้วบัดนี้ เอาก่อน
ให้บ่กินนำกันบ่นะสาว
นั่งอยู่ในก่อน
กินน้ำกัน
สิเบิ่งก่อนแล้วจะ
วัดดี
ก็ไปน้ำหมออีก
มันตรงคือยังไม่ มาพี่น้องกินนำกันเด้อเนาะ นี่
มาเรียนกัน
นี่น้อยนี่พี่น้องติบเขาเด้ อันยาหน่อยวะเอาถูกก่อนถูกก่อน ถูกดีๆทีละช่องมือทีละ
มาจับจับ
สองมือ พบกับย่าน้อย คือเก่าอีแลพี่น้องเนาะมื้อนี้ใส่เสื้อคู่เนาะพี่น้องเนาะเสื้อ
เบิ่ง
มาแม่ลูกจันเมย
เผิงอาก้อยเนาะพี่น้อง
ไอ้แพง
ยาตัวนี้มาพี่
เพราะว่าใส่
ไปล้างมือลูก
เสื้อเผิงอาก้อยไปใส่บาตรเนาะ
สวัสดี
ไม่
พี่น้องแต่ละผู้ละคน
แกงใหม่ก็ย่างต้มขีดนะก็ย่าง
ลูกผ้าเห็ดกินแนวนี่ก็กินแนวนี่แหล้วเนาะ
กินเมียง
กินเมียง
กินพันกระปุ่น
โอ้
กับผักให้ผัก
สวัสดี
ก้างโขกนี่แล้ว
เอาเขามาอย่างเงี้ยหน่อยเด้อมันทำมาเขา
ตายเบาตาย
อ่ะ
ว่าที่เจ้ากะ
เอาเขามา
หวัดดี กินเมียง
ย่อมือ
กินเมียงเชื่อ
นี่พี่น้อง
มาไปกินเมียง
ครอบครัวใหญ่พี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นงานบุญก็มากันหลายคนอ่ะนะ
กับป้า
เต็มเลย
กับป้าช้าง
มาเด้อมาเด้อ
มาแม่บักคำไพ่
เชื่อลูกเอ้ยกับปลาฉลาม
กับป้าฉลาม
ขอให้มีเจียวส่วนตัว
คือสิหวานกว่าหมู่อีกแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ มักกินหวานแล้วเนาะแห้งอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
พี่ใครจะกินข้าวใครจะกินข้าวปุ้น
อ่ะ
ใช่เลย
ใส่เลย
น้องจันเด้
นี่ละ
มาเบิ่งละแม่
อันนี้กินข้าวนี่กินตัวนี้
เขาเรียกอาจารย์อยู่ฝั่งผม
เอามาเบิ่งละแม่กล่อง
กินพันข้าวปุ้นกินโลด
สิดูอ่ะ
จะกินเครื่องมือเป็นกินกับกิน
อย่ามา
เป็นกินกับมากินข้าวลูกมากินข้าวอ้าวนี่ขัวหมูกับต้มเนี่ยเนาะ
แม่เขาแม่
มา
ติดตามอยู่บ่
มาเร็วๆพากันมากินข้าวนี่
จะมากินอะไรจ้ะ ไม่ได้กินกับจันไปให้เลยไปไหม
วันอันนี้
อร่อย
ไป ไปกินไปลูกไป
มาแม่จัดอันนี้จิ้นอันนี้มาไม่ลามากินข้าวนี่มาเร็วๆ
กินเลยบ่ จะเป็นกินก็กินนะบ่
มาพี่น้อง
เร็วๆอันจะกินตอนนั้นจะกิน
ลงมือเลยเนาะ
แต่หัวกินมันตึงช่องสามคำ
นี่เด้ปลาหมูปลาฉลาม
ตั้งแต่ครอบครัวคำแซงครอบครัว ชนะ
ดีหวัดดีจ้า
นี่กันนะเช้าเนาะ
นี่ก็ใน
หวัดดีหวัดดี
ซา
นี่นะเช้านี่กันนะเช้าเนาะใช่เลยนี่เด้
เออ
นี่แม่นี่เพื่อน
มากินเมียงเชื้อน้ำสาวคำแซงแม่ก็พัดจะเกิดมาท่านเคยกินจ้าเชื่อแม่บัวอยู่บ้านนอกบ้านนาพูดกิน
มันกินไหมล่ะค่ะ
มันนี่ก็ได้กิน
น้าสาวผู้อยู่บ้านใหม่เด้
มาละมากินข้าวนี่
ผู้เฮาไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นเลยๆเนาะ
ถือว่าบุญปากบุญทองแม่แห้งแห้ง
ยามเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็มาเฮ็ดอยู่บ่อนเดียวมารวมกันอยู่บ่อนเดียวเนาะ
เอาขาวมาใส่นั่น กินน้ำกระจานผมไม่แพง
มาพี่น้องกินซองผ้าด้วยนี่สามผ้าพุ่นเนาะคนตะบะลายพุ่นผ้าหนึ่ง ผ้าขาวเนาะสามผ้าเลยพี่น้อง
ส่วนมากบ่ค่อยสิถือกันบันไดพี่น้องกินคนละโมง
คำแซงกับน้องรัดกับ
คนมันบ่ถูกกันกินน้ำกันแล้วมันคัก
คำแซงน้องรัดย่าหน่อยเนาะแต่ น้าสาวกับเอื้อยกับหลานๆอยู่นี่
ดูกับบ้านในดูกับบ้านนอกกินแต่บ้านนอก
มาพี่น้องกินน้ำกันเนาะกินพันข้าวปุ้น
เมี่ยง
แซ่บๆพี่น้อง กินเมียง
จะบ่เงี้ยหน่อยกินแตะแสบเลย
ตัวอย่างให้บ่ซื้อหมูค่ะ
ถูกนะ
ถูกนะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเด้อ จ้า
เปื่อน
เด้อตะโกเด้ออยู่กลางอุ้ยงอยอยู่ปานใดนะ
ก่อนก็จะบ้าสิกินนะคะพี่น้องกินเอง
กินเอง
อาโก
วางลงท่ามาเขา
ตัวนี้ขโมยห้าลักขโมยมากินแล้ว จะปิดแล้ว
น้ำนมข้น
เพราะว่า
มือเอาไปเลยละจับอันนั้น กินเลย
ว่า
แต่เสาร์มันนี่ก็บ่ทันได้เห็นปากน้องรัดหยุดเนาะ ยำเลยแต่เด็กๆ ปานนี้ยังบ่ทันได้เช้ายำ
เพื่อนในไซจะตื่นมาสวย
ยำตั้งแต่5 โมง จน11 โมงยังบ่ทันเช้ายำ
เอาหน่อยเลยคนกินข้าว
มือบุญยังว่าละมึง ยำเลยไอ้วิทย์บุญแล้วก็เช่ายำ แล้วก็เขาปากก็ ทุ่งมือเปิดคนไข้มือนี่ก็ ยำ
สิ่งกินแทน
มืออื่นแม่นว่า นี่นะจำพันชาปากก็บ่ได้ยำมืออื่นนับมืออื่นไป งับไว้
กินแจวก็กินบ่ จำแจวก็จำ บ่ล่ะ
ยอดเลยพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บบ่จักพี่น้อง ข้าวมังไงมังไง กินแบบเละเทะเลยจะมันยังเป็นยัง กินกับผู้ดีบ่ได้
อมตาตี เป็นอมตาตีคำหนึ่ง
จันยิบเอาหมอน้ำจิ้มมาให้แม่เด้อลูก จัน
พันกินพี่น้องเนาะ
จัน
พันสีด
จัน
ตักมันเลย
ตีกันเลยทั้งนั้น ภาพตอนนั้นตีกันเลยพี่น้อง
ตีกันแล้วชิปปีมีจะเถื่อเดี๋ยวเฮ็ดอยู่ในคอตี
รูปถ่ายแบบนี้
กัน ตีกันกินนะ
เอาหมอมาให้แม่แน่หมอน้ำจิ้มไม่ได้ยินจัง
เจอสินมันเลย
อันนี้เห็นได้อีกอัน
หมอจอ ตอนเบิด
เส้นมันมน สดอร่อยเอามาทั้งพี่ลูก
แบบสดเอา
เอาน้ำจิ้มมาเพื่อไปปุ๋ยกินน้ำจิ้มเลย
ตกลงจะกินแม่หยังกินพัน กินเมียง
อุ่นเศร้าแก้ว
คนกินตอนมันคือว่า เอาเดินไปจ้า
แซ่บมื้อนี้พี่น้อง อิ่ม มื้อนี้บุญบ้านเฮา บ่แม่นบ้านเฮาเลยทุกบ้าน
มันห่อเขาศาสนาพุทธ
อะไรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เบิดเลยน้ำอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเอา
บันประตบเชือแล้ว นั่นก็ตักมานี่ก็ตบเชือ
บ๊ายบายพี่น้อง
เล็กหน่อยเป็นผู้ซักเสื้อผ้า
บาย